จนเข้าห้องนอนไปได้ผมไปถึงผมก็เปิดไฟและตัวภรรยาผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
ก็พยายามจะดึงผ้าห่มแล้วผมก็ดึงผ้าห่มออกผมก็เห็นว่าไอ้มหาหอที่อยู่
อ่า
อยู่ในนั้นแหละก็เปลือยกายเหมือนกัน
แล้ววันนั้นแฟนคุณก็บอกว่ายังไง
เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิดพระมาอาบน้ำที่ห้อง
แล้วทำไมอาบที่ห้องพระไม่ได้
เขาบอกห้องน้ำเสีย
คุณเนี่ยติดเงินที่อยู่สิบสี่ล้านก็มาจากของพวกนี้ถูกไหมที่เขามาให้คุณขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายได้มันเท่าไหร่
แปดสิบกว่าค่ะ
แปดสิบกว่าแปดสิบกว่าล้านเหรอแปดสิบกว่าแสนเออไปไปฮะแปดสิบล้าน
ค่ะ ค่ะแปดสิบล้าน
แปดสิบกว่าล้านเหรอ
บ้าหลังจากที่ออกรายการวันนั้นเนี่ยมันมีประเด็นที่ว่าทางฝั่งศิษยานุศิษย์ของเขาเองเนี่ยได้มีการส่งขออนุญาตนะภาพของเราทั้งสามคนเลยนะฮะอยู่ร่วมกันทางฝั่งน้องผู้หญิงเนี่ยยิ้มอยู่ด้วยแล้วก็มีการเต้นต่างๆนานา
ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นมันคืออะไรครับ
เหมือนเป็นการให้ช่วยส่งพลังทางไกลโดยการที่วิดีโอคอลมาแต่ว่าในการที่เขาเอารูปไปเผยแพร่หรืออะไรต่างๆเขาปิดมุมบนขวาไว้
อืม
ซึ่งในภาพมุมบนขวานั้นมันจะเป็นหน้าของเขา
แล้วเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรายังไง
เห็นว่าเขามีวัตถุมงคลให้บูชาเยอะ
อืม
ผมก็ได้เริ่มเช่าครับ
อย่างเช่นอะไรวัตถุมงคลเขาเนี่ย
เครื่องรางมีทั้งผ้ายันมีทั้งตะกรุด
แล้วพระทำไหม
พระ มีแต่น้อย
อ่ะโชว์หน่อยสีพึ่งพยองคำตลับละห้าหมื่นเขาให้คุณมาขายห้าหมื่นเหรอ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะอาเนี้ย
ต้นทุนก็ไม่น่าจะเกินนักสิบบาทยี่สิบบาท
สิบบาทมีคนซื้อไหม
เป็นชาวต่างชาติค่ะ
ชาวต่าง
ครับ
อ๋อชาวต่างชาติแล้วคุณเอาเงินไปให้ใคร
ชาติ
ก็ให้เนี่ยครับ
โอน โอนคืนที่
ใช่
ที่สำนักสงฆ์
สำนักใช่ค่ะ
งั่งสรดินอุ้มนางชิ้นละ สามพันหกร้อย บาทเขาให้คุณมากี่องค์
ครับ สิบองค์ครับ
สิบองค์ก็ สามหมื่นหกพัน อันนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าปฐมังโลกีพิธีอัสดางพิมพ์พระเจ้าสามลึงชิ้นละหนึ่งแสน
สรุปแล้วผู้ที่สร้างเนี่ยนะฮะเราเราเราไม่น่าจะเรียกพระหรอกน่าจะเป็นอะไรที่เขามักมากในเรื่อง
ไม่มี
กาม
กาม
ใช่
ลูกศิษย์ต้องช่วยขายใช่ไหม
ใช่ครับ
ขายได้มันเท่าไหร่
แปดสิบกว่าค่ะ
แปดสิบกว่าแปดสิบกว่าล้านเหรอแปดสิบกว่าแสนเออไปไปฮะแปดสิบล้าน
ค่ะ ค่ะแปดสิบล้านค่ะ
แปดสิบกว่าล้านเหรอ
คุณขายให้เขาได้แปดสิบกว่าล้านแล้วเหรอ
ค่ะ
บ้าคือเพราะฉะนั้นน่ะคุณกำลังจะบอกว่าที่เขาออกมาเปิดว่าคุณน่ะติดเงินเขาอยู่สิบสี่ล้านก็มาจากของพวกนี้ถูกไหมที่เขามาให้คุณขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมไม่คืนเข้าไปอ่ะ
เราอยากจะคืนของเราเตรียมเอกสารทุกอย่างเราเตรียมของพร้อมที่จะคืนแต่เขาไม่ยอมรับคืนแล้วเขาก็ต้องการเป็นตัวเงินแทนค่ะซึ่งตามมูลค่าของของที่เขาส่งมาเลยค่ะ
ทำไมเราถึงได้ขายให้เขาเพราะอะไรครับ
ที่ผ่านมาคือเราเชื่อเสมอว่าเขาจะนำเงินเหล่านี้จากการขายวัตถุมงคลเนี่ยไปสร้างสำนักปฏิบัติ
อืม
เราก็เลยช่วยขายให้อะค่ะ
การซื้อขายที่เขาได้ไปเก้าสิบกว่าล้านอะไรน่ะพี่จะบอกเขาเลยนะเขาโดนกฎหมายหลายข้อเลยนะอย่างเช่น
ภาษี
ภาษีมาแล้วหนึ่งนะอันนี้ปลายทางเลย
อืม
ไอ้อดีตอลัชชีรูปนี้ซวยแล้วไอ้ขายของพวกนี้อันนี้ถือว่าเป็นการฉ้อโกงโดยสามสี่หนึ่ง สามสี่สองวงเล็บสองนะทำให้เชื่อด้วย
เออแอบอ้าง
แล้วจะมาฟ้องเขาว่าสิบสี่ล้านราคาก็ไม่ได้และสัญญาซื้อขายก็ไม่มีเป็นของขลังจริงสำหรับมันนะขังลืมขังยาว
เมื่อประมาณปีที่แล้วครับทางวัดเขาได้ทำการบูรณะศาลาการประเรียนใหม่นะครับประกอบกับภรรยาก็ได้รับเลือกเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับในช่วงนั้นพอดีก็เลยมีหน้าที่ดูแลกิจกรรมทางวัดเขาจัดขึ้นนะครับเลยต้องเข้าออกเข้าออกวัดเป็นประจำครับพอหลังจากที่เสร็จงานวันที่สิบห้าก็ยังมีคนเห็นในภรรยายังเข้าเข้าออกวัดอยู่ครับเขาก็มาบอกกับพวกพี่ป้าน้าอาพี่น้องครับว่าไอ้ที่เขาเห็นน่ะมันเหมือนที่เขาคิดไหมให้ลองเรียกทางเมียมาคุยดูหน่อย
ครับ ยังไงต่อฮะ ญาติไปถามว่าไง
ที่เขาเห็นเขาเข้าออกรับกันไปส่งกิจนิมนต์ข้างนอกหรือไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยมันมีอะไรเกินเลยกว่านั้นไหมซึ่งภรรยาก็บอกว่าไม่มีไม่ได้ทำแล้วก็ยังโทรให้ไอ้พระรูปนั้นนะครับออกมายืนยันช่วยกันอีกเขาไม่ยอมรับกันทั้งคู่จนประมาณสักสิบโมงเช้าผมก็พาเขาไปคุยสองคน
คุณไปถามเขาว่าอะไรผมอยากรู้ตรงนี้
ผมผมพูดสั้นๆครับได้ทำเหมือนที่เขาพูดไหมมีอะไรกันหรือยัง
แล้วเมียตอบว่า
ไม่ได้ทำก็ยกมือไหว้กราบที่ตักผมอะก็ขอโทษผมก็ไม่เป็นไรให้อภัยจนพระองค์นั้นนะไอ้พระรูปนั้นนะครับไปสึกกลับมาแล้วผมอยู่ในบ้านเนี่ยผมนั่งดู
อ่า อืม
Facebook อยู่พี่สาวของภรรยานี่ก็เลยทักถามผมมาว่าไอ้พระนั่นนะมันลงคอมเมนต์ถ่ายรูปคู่มาในโพสต์ของภรรยาก็เลยถามว่าผมมาอยู่กับภรรยาไหมผมบอกไม่อยู่ถ้างั้นก็ช่วยไปบอกให้ให้ภรรยาลบโพสต์หน่อยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเห็นทีนี้ก็เลยโทรปรึกษาทางน้องทางพี่ชายครับว่าวันที่หนึ่งอ่ะมารับผมกลับโคราชได้ไหม
อืม
เขาก็บอกว่าได้เขาเขาก็มาหาผมเก็บของเก็บอะไรขึ้นรถแต่ว่าผมขอว่าพาผมไปดูให้เห็นกับตาหน่อยได้ไหม
แล้วไปเจอยังไงครับพี่ครับ
ไปดูแล้วเห็นรถจอดอยู่ครับ
ไอ้พระนั้นมันพูดว่าไง
มันท้าชกอะครับทีนี้ผมไม่เข้าไปกลัวแจ้งให้โดนบุกรุกทีนี้ผมก็เอาทะเบียนสมรสใบสูติบัตรลูกไปให้ไอ้นั่นก็บอกว่ามันไม่มีประโยชน์ทะเบียนสมรสในเมื่อผู้หญิงเลือกไปอยู่กับเขาเองเขาไม่ได้ชวนด้วยซ้ำมันบอกฉีกทิ้งได้เลยมันบอกผมฟ้องก็ฟ้องเลยครับ
กรณีที่เราไปคบหากับอดีตพระรูปนี้เนี่ยมันมีความเป็นมายังไงครับคุณปุ้ย
เราเนี่ยคบกันแบบไม่ได้มีอะไรกันตอนที่เป็นพระนะคะ คือสึกออกมาแล้วเรามาอยู่ด้วยกันเขาไม่ยอมรับความผิดพลาดของเขาเขาโยนความผิดพลาดให้หนูคนเดียวแล้วที่เขาทำร้ายร่างกายหนูไปฆ่าพ่อแม่หนูเนี่ยหนูยังไม่พูดอะไรเลย
อย่างเช่นยังไงฮะความผิดพลาดก็คืออะไรครับ คุณขู่ไหม
เออแล้ว
ไม่รู้เขาคำพูดมาจากไหนครับ
อยากให้ทำมันทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องราวที่ผ่านมาหนูต้องรับผิดชอบอะไรเองทุกอย่างทั้งหนี้สินทั้งอะไรทุกอย่าง ถ้าไม่สุดๆหนูไม่ทำอย่างนี้หนูไม่ตัดสินใจแบบนี้
พี่เข้าใจนะว่าเรื่องอ่ะมันเป็นเพราะเรื่องหนี้สินมันเป็นเพราะเรื่องเงินที่ทำให้เครียดพี่เคยมีหนี้สินท่วมหัวแต่พี่จัดการชีวิตใหม่รายได้ที่มีทางหนึ่งไม่พอพี่หาสองทางพี่ไม่ได้หาทางออกโดยการหาชู้มาช่วยใช้หนี้
หนูไม่ขอพูดนะคะ
แล้วแต่
ผมถามพี่คำเดียวพี่จะฟ้องไหม
ฟ้องครับ
เมื่อก่อนเนี่ยตามผู้ใหญ่คนหนึ่งที่แกจะชอบไปทำบุญครับ
เสร็จแล้วปรากฏก็เลยไปเจอผู้หญิงคนนี้
ใช่
ผู้หญิงคนนี้แยกกันอยู่หรืออยู่ด้วยกัน
เขาอยู่ด้วยกันเลยครับฉันสามีภรรยาเลยครับ
จดทะเบียนไหม
ไม่ได้จดครับ
ที่ผ่านมาคุณไม่เคยระแคะระคายเลยใช่ไหมว่าตัวแฟนของคุณเองเนี่ย ไป รู้จักกับพระรูปนี้
คือไอ้เรื่องตรงเนี้ยมันเพิ่งมาเกิดขึ้นเมื่อต้นปีนี้เองเขาเคยเล่าให้ฟังว่าพระองค์เนี้ยเคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดหนึ่งในอำเภอที่จังหวัดสุโขทัยเขาก็เชื่อในเรื่องของอดีตชาติจะไปตามหาอดีตชาติจากคนนั้นคนนี้หมอดูคนหนึ่งที่
หมอดูคนหนึ่งนะ
อ่าที่เขาเคารพนับถือเนี่ยนะครับไปบอกเนี่ยไปตามหาพระคนนี้ตอนนี้เราเจอสองรูปแล้ว
ก็คือให้ไปตามหาพระองค์นี้มา
ใช่
รูปนี้มา
ใช่
ไอ้พระไอ้สมีเนี่ยนะ
อ่าก็จนได้มีการติดต่อกับไอ้ไอ้ไอ้สมีองค์นี้อีกก็มีการมาที่บ้านนะครับก็มาสวดมนต์ภาวนา
คุณอยู่ด้วย
ผมก็อยู่
แล้วไอ้เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
คืนวันที่ยี่สิบหนึ่งเนี่ย
คุณอยู่กรุงเทพนะอ่ะ
อ่าอยู่เที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งผมตื่นขึ้นมาจากการที่ได้ข้อมูลเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจ
ขับรถจากกรุงเทพ
ขับรถขับรถเนี่ยไปที่
สุโขทัย
สุโขทัยกลับไปเลย
ไปที่บ้านใช่
บอกทางฝั่งฝ่ายหญิงไหม
ไม่ได้บอก
ไปจอดรถปั้งเสร็จปุ๊บ
ครับ ผมก็ไปดูลงตู้รองเท้าที่จะเข้าห้องก่อนที่จะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับก็เห็นรองเท้าโอเคก็ตามที่รับแจ้งมาว่าพระอยู่ข้างบนผมก็ขึ้นไปบนห้องปกติเนี่ยตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับพระเนี่ยจะมาจำวัดอยู่อีกห้องหนึ่งหรือไม่ก็ไปนอนข้างล่างนะครับแต่คราวนี้ผมก็ไปเปิดห้องที่เคยจัดให้พระจำวัดเนี่ยก็ไม่มีเสร็จปุ๊บผมก็หาทางจนเข้าห้องนอนไปได้ผมไปถึงผมก็เปิดไฟและตัวภรรยาผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ ครับ
ก็พยายามจะดึงผ้าห่มแล้วผมก็ดึงผ้าห่มออกผมก็เห็นว่าไอ้มหาหอที่อยู่
อ่า
อยู่ในนั้นแหละก็เปลือยกายเหมือนกันแล้วเขาก็ตะโกนบอกผมบอกว่าให้หยุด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 ผมก็วิ่งหนีออกมาไอ้ตัวมหาหอเนี่ยก็พยายามจะเข้ามาล็อกตัวผมคือพวกนั้นพร้อมที่จะเข้ามาทำร้ายผมผมก็พยายามจะดิ้นให้หลุด
แล้ววันนั้นแฟนคุณก็บอกว่ายังไง
เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิดพระมาอาบน้ำที่ห้อง
แล้วทำไมอาบที่ห้องพระไม่ได้เพราะอะไร
เขาบอกห้องน้ำเสีย
คือทางฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มากเหรอคุณเอ
ใช่ครับ
ทำไมยังไงเนี่ยคุณพูดสิ
เขาเหมือนแบบต้องการที่ยึดเหนี่ยวอะครับ หมอดูที่ไหนแม่น หมอดูที่ไหนดี พระรูปไหนดี เขาก็เข้าหาครับ แล้วก็คือเชื่อคำพูดของหมอดู หมอดูคนสนิทของเขาครับ
อ่า
อันนี้คือตัวยุยงทุกอย่าง เป็นการชี้นำทุกอย่างในการดำเนินชีวิตเลยครับ แทบจะ all time อะครับ
อ่าฮะ
คนอย่างนี้ไม่ควรไม่ควรที่นับถือพุทธศาสนา
สถานะความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราคบหากันกับทางภรรยา
ก็ดีครับก็มีความสุขดีครับช่วยกันทำมาหากินดีอยู่หลังจากสามปีไปเกิดโควิดค่าใช้จ่ายมันเยอะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวคนเดียวก็ไปหยิบยืมบ้างแล้วก็ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเป็นญาติกันกับฝั่งสามีของภรรยาผมบอกว่าพระรูปนี้ให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนแก่นักศึกษาอยู่แล้วก็เลยติดต่อให้มาให้รู้จักกันเพื่อจะให้มอบทุนการศึกษาให้ลูกของภรรยาผมด้วยครับก็เลยติดต่อกันมีการเป็นเพื่อนกันทาง Facebook หลังจากนั้นเขาก็มีการปรึกษาเรื่องคดีความของสามีเก่าของเขาที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็พระจะมาช่วยทำต่อเติมบ้านต่อเติมเถียงนาทำมุงหลังคาทำเทพื้นบ้านให้มานอนค้างคืนที่เถียงนาด้วย
เห็นบอกว่าในอดีตชาติเมียเราเป็นน้องสาวเขาเหรอ
เป็นน้องสาวครับของพระในอดีตชาติ
หลังๆเนี่ยเมียเริ่มเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
เขาไปนอนที่วัดบ่อยๆ
ก็
ที่วัดหรือที่สำนักสงฆ์นะ
สำนักสงฆ์เป็นการทำกิจกรรมกันเป็นการไปบรรพระไปหล่อพระที่บ้านของสามีเก่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอะใจครับวันที่จะเอะใจที่มากๆก็คือไปเกี่ยวข้าวที่วัดอีกวัดนึงไปนอนค้างคืนสามคืนค่อยกลับมา
อ่า แล้วหลังๆภรรยาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ไม่อยากมานอนค้างคืนไม่อยากมานอนด้วยไม่สนิทสนมเหมือนก่อนเรื่องโทรศัพท์ครับคือจะแตะไม่ได้คือติดตัวตลอดวันนั้นลูกจะดูโทรศัพท์พอดีโทรศัพท์ผมแบตจะหมดผมก็เลยจะเอาโทรศัพท์ของภรรยาผมให้ลูกดูเขาวิ่งมาหาโทรศัพท์เลยผมก็เลยสงสัยก็เลยว่าเอ๊ะโทรศัพท์นี้มันมีอะไรได้ขอดูสักหน่อยเขาไม่ให้ดูแล้วก็เลยมีการยื้อโทรศัพท์กันดึงดันกันยื้อกันบังเอิญวันนั้นผมเข้าไปในบ้านก็เอาโทรศัพท์มาดูผมก็เข้าไปรหัส Facebook เขาแล้วก็ใส่ใน Facebook ของผมแล้ว
เสร็จปุ๊บเด้งขึ้นมาเป็นไง
เห็นเขาคุยกันเออทำไมคุยกันดึกๆดึกผมก็ดูไปดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆใช่ครับในขณะที่เขาคุยกันผมก็ผมก็ดูอยู่
แล้วเขาคุยกันอยู่เลยเหรอ คุย เฮ้ย
มันก็มีคำที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เข้ามามันมีคำว่าที่รักคิดถึงนะคิดถึงจังเลยมันมีข้อความที่เป็นคำว่าผัวเมีย
หลังจากนั้นคุณเห็นคุณกลับไปถามเมียไหม
ถามนะครับ
ถามเมียว่าอะไร
ก็ถามว่ามีอะไรกันแล้วใช่ไหมรักกันใช่ไหมเขาไม่ตอบก็เลยส่งแชททุกอย่างให้ดูเขาก็เงียบไปเลยเขาก็ไม่ได้คุยไม่อะไรเลย
แต่เรื่องดังกล่าวเนี่ยถ้าจะมองว่าในทางสงฆ์ความผิดสำเร็จหรือยังผิดแล้วนะครับผิดเนื่องจากว่าแค่เกี้ยวสาวเนี่ยในสังฆาทิเศษมันก็ผิดแล้วครับ
อืม อืม แล้วเรื่องนี้คุณจะเอายังไงต่อไปวันนี้คุณอยากต้องการอะไรตายแล้ว
เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาครับที่พระรูปนี้ไปเอาเงินศรัทธาจากชาวบ้านเอามาใช้ส่วนตัวเพื่อเอามาให้ผู้หญิงก็เลยว่า
อืม
ไอ้มันเป็นภัยของพระพุทธศาสนาก็เลยไม่อยากให้มีการทำแบบนี้เกิดขึ้นอีก